สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เรามาพบกันในการเขียนตามคำบอกออนไลน์ค่ะ สำหรับวันนี้เป็นการเขียนจากบัญชีคำพื้นฐาน ป.หก ในชุดที่ หก ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเขียนกันนั้นนะคะ เรามาอ่านไปพร้อมๆกันก่อนเลยนะคะ สำหรับบัญชีคำชุดนี้จะเริ่มจากคำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ค่ะ อ่านว่า จอกแจกจอแจ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จักรยานยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จักษุ หนึ่งร้อยยี่สิบหก จาบัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จับปลาสองมือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จินตนาการ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า จิปโซฟิล่า หนึ่งร้อยสามสิบ ฉกรรจ์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ฉงน หนึ่งร้อยสามสิบสอง ฉลองพระองค์ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ฉัตร หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ฉายฉาน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ฉันทลักษณ์ หนึ่งร้อยสามสิบหก ฉายา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ชนนี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ชมรม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ชลทาน หนึ่งร้อยสี่สิบ ชลนา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ชลมาก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ช็อกโลก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชะรอย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชันษา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชั้นอวกาศ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ฌาน และ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ก็คือชำนาญค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเขียนตามคำบอกออนไลน์กันค่ะ วิธีการก็คือ เมื่อนักเรียนดูคลิปจบแล้วนะคะว่าอ่านว่าอย่างไรบ้าง ให้นักเรียนกดที่ลิงก์นี้นะคะ จะอยู่บริเวณใต้คลิปค่ะ ถ้าในมือถือนักเรียนกดลูกศรด้านล่างนะคะ ก็จะมีลิงก์ ไปเขียนตามคำบอกออนไลน์ที่ด้านล่างค่ะ แล้วนักเรียนก็คลิกลิงก์เข้าไปเลยนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลของนักเรียนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ฟังเสียงนะคะว่าคำที่หนึ่งคือเสียงอะไรตัวอย่างนะคะ คำที่หนึ่ง เมื่อนักเรียนฟังจบนะคะ นักเรียนก็เขียนคำตามคลิปเสียงนั่นเลยนะคะว่าเป็นคำว่าอะไรนะคะ แล้วนักเรียนก็เขียนให้ครบจนถึง สิบ คำค่ะ เมื่อเขียนครบแล้วนะคะ ให้นักเรียนกด finish นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเลือก Email my answer to my teacher หมายความว่าให้นักเรียนส่งคำตอบนี้ไปให้ครูนะคะ โดยให้นักเรียนคลิกตรงนี้นะคะ อันแรกเลยให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลนะคะ เด็กชายเด็กหญิงอะไรนะคะ อันต่อมาคือชั้นค่ะ ตามมาด้วยโรงเรียนนะคะ และตามมาด้วย key code นะคะ ก็คือรหัสส่งงานที่คุณครูให้ส่งนะคะ รหัสส่งงานที่คุณครูให้ส่งนะคะ ให้นักเรียน Copy แล้วก็นำมาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วกด Send ค่ะ ก็จะส่งไปให้คุณครูได้ค่ะ นักเรียนได้จำนวนกี่คำนะคะ นักเรียนสามารถแคปหน้าจอมาแจ้งคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูอาร์มก็คงต้องลาไปก่อน